ไม่ได้ท่าให้หยังวะ
ไปเร็ว สิไปไสนี่ ไปเล่นวัด
โอ้แม่วัด
อยู่ในวัด ออโต้จะไปไหน บายบายหน่อย ไป อย่าลงไปอย่าลงไป ไปน้ำพี่ไอไป น้ำพี่ไอก็ได้แล้ว ไหน ข้างหน้าคนมูหายด้วยโอ้ บายบายบายกล้องหน่อยเร็ว
แม่ แม่ไทย
สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร
น้องไอค่ะ
จะไปไหนจะไปเล่นวัด ไปกันเลย
เย้ แม่เปิดคลิปก่อน
เออเปิดแล้วนี่ไปเลย <laughs> ไหนออโต้อะ ไหนออโต้อะ ครับก่อน ครับว่าเก่งยังเลยไป มาเร็วมา
แม่ชื่อน้องสารเกต ชื่อน้องสารเกต
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ ออโต้ มาเร็วมา หวี ซ่าจังเลย เออ มาแล้ว เอาชนกันเด้อ ตัว จ้าจ๋าหน่อย จ้าจ๋าหน่อย นี่ ไปเลย
ความสุข
เดี๋ยวมาเล่นกันแต่ในวัดเด้อพี่น้องเลย
ฮะ ป้าไปเด้อ เปิดไฟ
แมคโครน้อยกับออโต้น้อย
จะเอกัน
มาเร็ว
เสียงนี้ ไม่อยากฟังเดียวด้วยนะมัน ต้องคน แม่แม่ ใช่แม่ยิ้มมาเตือนน้อง
เดี๋ยวตก
นะ แม่พาไปพูด
ครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
สองคน แม่ป้าเล็กพูน
นี่พาเด็กหน่อยมาเล่นวัด เดี๋ยวเขามาเสมอนะคะ เราจะพาเบิ่งรอบๆบริเวณวัด
แม่เล่นบินดิ
ครับ
ตัวตามเลยพ่อพี่
ครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์นะคะ อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของโบสถ์นะก็สิมืดแน่เพราะว่ามันถ่ายย้อนแสง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
วันนี้ขอตาเลยขอฟ้าสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่ที่หน้าค่ะ น้องออโต้
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผู้น้องเพิ่นก็สิอยู่พุ่นนะคะเพิ่นเห็นนะคะ นั่นนะ
อันนี้แม่กับว่าบังคลิปอีหลา